สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ ทรงสวยน่าใช้โปรโมชั่นดีๆนะคะ จัดไฟแนนซ์กันได้ค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะออกรถใช้เงิน0 บาทค่ะ เป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยทีเดียว รถเกียร์ธรรมดานะคะ Toyota Vigo Champ Open Cab Prerunner กล้องมองหลังมีนะคะ มี Airbag คู่ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องยนต์ 2.5G เกียร์ธรรมดา เป็นรถปี 2013 ค่ะ แคปเปิดได้นะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมค่ะทุกท่าน กว้างๆนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ รูปที่ลงนี้นะคะ ก็ไปทำความสะอาดกันหน่อยก็วิ้งแล้วนะคะ รุ่นนี้สวยๆเลยทีเดียว มีทั้งราคาเงินสดและเงินผ่อนนะคะสำหรับราคาเงินสดอยู่ที่ 333,000 บาทนะคะ หรือท่านใดต้องการเงินผ่อนนะคะ เพื่อผ่อนชำระไปสบายๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 363,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทจำนวน 84 งวดด้วยกันนะคะคันนี้ เป็นรถบ้านมือสองนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าภาษี พรบ และมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 เดือนค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ ยังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยค่ะทุกท่าน ล้างขัดเคลือบสีให้ด้วยนะคะ ส่วนเงื่อนไขนะคะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ รถออกรถไปไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าท่านใดสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ เราก็จะมีเบอร์เซลล์ผู้ขายนะคะ ใส่ไว้ให้ด้วยที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ จะซื้อสดหรือซื้อผ่อนก็ได้นะคะ แต่ทางที่ดีเข้าไปดูตัวจริงก่อนนะคะ ไปทดลองขับกันดูก่อนค่ะทุกท่าน พอใจไม่พอใจอย่างไรไม่ว่ากันนะคะ ทางด้านของแอดมินก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ